แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot รักปีหน้า ขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพและคุณค่าภายในตัวของคุณเองนะคะ คุณอาจจะเป็นจังหวะที่รอใครบางคนอยู่ แต่ตอนนี้เหมือนเขายังช้าเป็นเต่านะคะ เพราะงั้นปล่อยเขาไว้ก่อนแล้วก็ไปก่อนได้เลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณไปสร้างอนาคตที่สดใส ไปเยียวยาชีวิต ไปเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเองได้เลยนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเรียนรู้ การให้ความกรุณาความเข้าใจแม้กระทั่งคนที่เป็นศัตรูของตัวคุณเอง ความรักมันมีจังหวะที่ใช่ มีเวลาที่เหมาะสม แต่มันยังมาไม่ถึงในช่วงเวลาที่คุณโหยหา เพราะงั้นให้คุณเสริมสร้างศักยภาพความเชื่อมั่นคุณค่าในตัวเองและความแข็งแกร่งรอคอยไปก่อน ปีหน้านี้นะคะ เป็นการเติบโตทางจิตวิญญาณและจิตใจเป็นหลัก ส่วนเรื่องความรักจะเป็นเรื่องที่ตามมาแบบเต่าๆช้าๆได้พร้าหลายเล่มนะคะ เพราะงั้นให้รอคอยจังหวะเวลาที่ใช่ มันจะมีอย่างแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการเติบโตความรักในปีหน้าค่ะ